ตัวหลอดของ FLEX นะครับมีมากกว่าของเดิมนะครับถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการลดอุณหภูมิไอดีนะครับเป็นสิ่งจำเป็นครับ ย้ำนะครับท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับไม่เชื่อมไม่ซ่อมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันที สวัสดีครับจากรอบที่แล้วนะครับที่เรามาคุยกันเรื่องหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ City พัน Turbo วันนี้นะครับเราก็จะมาดูสินค้าตัวต่อไปครับก็คือจะเป็นแผงระบายอินเตอร์ครับของ Honda City พันนะครับเราก็จะสังเกตได้เลยครับว่าของแต่งครับและของเดิมเนี่ยของแต่งเนี่ยครับจะสูงกว่าของเดิมนะครับเราดูได้เลยครับว่าจำนวนเนี่ยโอ้มันเห็นอย่างชัดเจนมากเลยครับตัวหลอดของ FLEX นะครับก็จะมีมากถึง สามสิบห้า หลอดนะครับมีมากกว่าของเดิมนะครับถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับระบายดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับซึ่ง ไอ ดี ที่เย็นขึ้นนะครับช่วยเพิ่มแรงม้าและแรงบิดเนี่ยจากมวลอากาศที่มากขึ้นนะครับยิ่งรถเทอร์โบเนี่ยการลดอุณหภูมิไอดีนะครับเป็นสิ่งจำเป็นครับเดี๋ยวเรามาดูความแข็งแรงนะครับแผงระบายความร้อนของ FLEX และของเดิมเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างสิ่งแรกเนี่ยที่เราจะมาดูด้านข้างเลยนะครับแทงข้างนะครับของเดิมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับส่วนของ FLEX เนี่ยครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจุดหูยึดเนี่ยของเดิมเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับของ FLEX เป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะครับไม่มีส่วนไหนที่เป็นพลาสติกนะครับความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงแน่นอนครับแล้วก็ทนทานแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับทำให้อากาศเนี่ยเย็นขึ้นกว่าเดิมและทำให้แรงม้าและแรงบิดเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วยนะครับเรายังสังเกตได้เลยครับว่าจุดยึดเนี่ยตรงรุ่นไม่ต้องมีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเนี่ยครับเราสังเกตได้เลยเนี่ยครับจุดหูยึดคือตรงตำแหน่งเป๊ะตำแหน่งเดิมเลยนะครับลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องแปลงใส่ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับราคาช่วงนี้นะครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนเรื่องของการรับประกันเนี่ยเรารับประกันให้ สาม ปี ลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วมีปัญหานะครับเราไม่เชื่อมไม่ซ่อมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะครับย้ำนะครับไม่เชื่อมไม่ซ่อมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีกับราคาเนี่ย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคา หกพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะครับเรารวมค่าติดตั้งไปให้แล้วด้วยติดตั้งฟรีนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อช่องทาง Facebook ไลน์ Shopee Lazada หรืออยากจะมาซื้อหน้าร้านอยากจะมาดูตัวจริงก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ